เอ่ย พี่อาติไม่เอาค่ะ ไม่เอาอาติ ออกมาออกมาอาติครับอาติไม่เอา น่ะมาป๊อกป๊อกโมจิทำอะไรอ๋อโมจิทำอะไรฮะ โมจิทำอะไร โมจิบ๊อกบ๊อกใส่ดิ โมจิบ๊อกบ๊อกใส่นี่ นุอาเหมยทำอะไรนุเพียติไปนุไปหาน้องอาเหมยไป เดี๋ยวอาเหมยทำอะไรครับหาเพียหันไปหาน้องอาเหมยเร็ว โอ้ อิ่มแล้วนะ เหมยไม่เคลี้ยงของอย่างนั้นค่ะ ไม่เอาลูกไม่เคลี้ยงของนะลูก